ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BLEACH ชีวิตนิรันดร์อ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวละครนะครับ เป็นตัวละครสำหรับ การ พี วี พี การลงหอการฟาร์ม คือไปได้ทุกที่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ไปได้หลายที่อ่ะก็จะเป็นนี่เลยครับผม
私のこの目に映るのは
โทเซนคาดาเมะนะครับใครได้มาก็
最も血に染まる道だけだ。
แนะนำว่าให้ปั้นให้สุดนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ปั้นสุดตัวที่จะปั้นได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงหนึ่งขีดนะครับ อาวุธก็เป็นสีม่วงหนึ่งขีดนะครับ เป็นสายโจมตีนะครับ carry แถวหลังแล้วก็ทำให้ติดเลือดไหล ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับ ขาดแค่สถานะพวก stun slow อย่างเดียวอ่ะ stun ใบอะไรพวกนี้ครับผม อาจจะไม่มีแต่ก็ damage จัดนะครับตัวนี้ พลังโจมตีนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยนะครับ พลังป้องกัน สี่พัน เลือด แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ที่เลเวล สี่สิบห้า นะ ของม่วงนะครับ อัพไว้ที่ สีม่วงหนึ่งขีดนะครับอ่ามาดูกันที่ status นะครับ
私のこの目に映るの
ครับก็ปลด soul
は最も血に染まる道だけだ。
ไว้ที่สี่ดาวนะครับ เอาไว้เปิดก่อนนะครับ แล้วก็นี่เลย ค่า critical นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ อัตรา critical สูง cri ง่ายมาก อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill สำหรับ skill นะครับ skill แรก จงส่งเสียงนะครับซูซูมุชิอ่ะ จะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ เป็นโจมตี skill combo ทำให้เป้าหมายที่เราโจมตีเนี่ยติดเลือดไหลนะครับ ก็สอง turn เลยอ่าแล้วก็ นี่นะครับ damage เลือดไหลก็คือเป็นการ dot เลือดนะครับ ลดเลือดต่อ turn นะครับ อันนี้ก็จะลดสอง turn Fury Attack นะครับ ก็คือเป็นการ แทงลงมานะครับ เหมือนฝนดาบนะครับอ่ะ ลงไปที่แถวหลังนะครับสามตัว ก็จะทำให้ให้ศัตรูติดเลือดไหลนะครับ แล้วก็ หลังปลุกพลังอุปกรณ์นะครับ ก็จะลด def ด้วยอ่ะแล้วก็ เพิ่ม damage ให้แรงขึ้นนั่นเองอ่ะ ก็เป็นตัวที่ตีแรงอยู่นะครับ ถ้าปลดไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจะแรงมากๆเลย แล้วก็ skill passive นะครับ เพิ่ม เอ ที เค ให้ตัวเองนะครับ ก็ที่เลเวล สี่สิบห้า นะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ก็แทบจะเป็น skill ที่ดีมากๆของเขาเลยสำหรับ passive อีกอันหนึ่งนะ โจมตีประสาทสัมผัสนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเหมือน buff ให้เราแล้วก็เป็น debuff ใส่ศัตรูด้วย อ่ะ ก็สำหรับ buff นะครับจะเพิ่ม Attack ให้กับพันธมิตรนะครับ แถวหลังนะครับ ถ้า ตัวโทเซนเขาใช้ ulti หรือว่าใช้ Fury Attack นะครับ แล้วก็เป้าหมายที่โดน Fury Attack ของโทเซนเข้าไป จะโดนลด damage ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลย ก็เป็นตัวที่ใช้ลงหอได้ดีนะครับ และใช้ลงด่าน อ่าด่านหอนะครับ ที่เป็นเป็นชั้นๆนะผมเรียกหอแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ครับผมส่วนโซ ผมใช้เป็นโซคินะ อัพไปที่หนึ่งดาวก็จะ อยู่ที่บวกไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูว่าอัพไปอีกได้เปล่าอ่ะไปที่ สองดาว ก็จะเป็นสีม่วงนะ ผมยังไม่มีโซดีๆใช้นะครับ สีม่วงนะครับ อันที่ หกจุดห้า เปอร์ อีกขั้นหนึ่งได้ไหมโอเคไม่พอแล้วนะครับ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน อัตราคิอยู่ที่ หกจุดห้า เปอร์ ก็พื้นฐานของเขาน่าจะประมาณสัก สิบ สิบห้า เปอร์นะครับ แล้วก็บวกที่โซด้วยอีก ห้า เปอร์ หก เปอร์ ก็จะเป็น ยี่สิบ กว่าเปอร์ อ่ะ
私のこの目に映るの
นี่นะครับ ยี่สิบสอง เปอร์ โอเค
最も血に染まる道だけ。
ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูสำหรับโทเซนนะครับ ทีม combo แนะนำนะครับ ก็คืออ่ะเคมปาจิ buff ครินะครับ ตัวนี้ ก็คือ ไปได้ทุกที่นะครับ Around the world แล้วก็อิจิโกะนะครับ อิจิโกะนี่จะเป็น ตัว passive อีกตัวหนึ่งเลย ก็คือเอา passive นะครับ ทำให้พันธมิตรนะครับ ตีศัตรูที่ติดเลือดไหลแรงขึ้นนั่นเองอ่ะก็ combo ไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีโทเซนเอ้ยไม่ใช่สิงินงินนี่ก็เป็นตัวแจกเลือดไหลอีกนะครับแล้วก็
ちょっと残念やな。もうちょっと捕まっとっても
ทำให้ตัวเอง แล้วก็
よかったのに。
เพื่อนนะครับ ตีเลือดไหลแรงขึ้นอ่ะตัวนี้
さいなら、乱菊。
อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเปิดโล่นะครับ ตัวตีทำให้ buff เราตีแท้งได้แรงขึ้นก็คือโทชิโร่ อันนี้ก็เป็นตัวฟรีอีกตัวหนึ่งนะ สังเกตว่าผมจะใช้เฉพาะตัวฟรีนะครับ หาง่ายมีแค่โทเซนที่ใครเปิดมาก็ต้องปั้นนะครับ อันนี้นะครับจะทำให้เพื่อนที่ เป็นตัวละคร อ่าสาย เอ ที เค เนี่ย แล้วก็สายทักษะเนี่ยโจมตีสาย def แรงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ ทีมที่ผมเล่นเนี่ยตีสายแท้งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่า ผมจะใช้สายทักษะสาย เอ ที เค นะครับ อันเนี้ยอ่าผมจะใช้อยู่สองสายใน เอ ดี มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ปั้นแท้งนะ ก็จะใช้เป็นพวกรันงิคุนี่แหละครับ แล้วก็โทชิโร่นี่แหละแท้งอ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะ อ่ะลองไปลงหอให้ดูนะครับ เป็นท้าทายขีดจำกัดนะครับ ชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่เลยทีม combo นะครับ โทชิโร่เปิดเกาะงินแปะเลือดไหลนะครับรันงิคุใบเคมจิ buff คิ อิจิโกะ ก็คือเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งแล้วก็โทเซนนะครับอ่ะแล้วก็เป็นตัว buff passive เลยนะอิจิโกะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาโทชิโร่เปิด buff เปิด debuff ไปนะครับ อ่าเหี่ยวรินมารุนะครับปึ๊บ ไม่มีใครติดแช่แข็งเลย แล้วก็งิน
上死にの槍、武闘連。
แทงไปนะครับ อ่าติดเลือดไหล แล้วก็เอารันงิคุนะครับ ปั่น ปั่นติด debuff ไป ทีนี้มาดู damage ที่แถวหลังกันครับว่าจะเท่าไหร่นะครับ
鈴虫錦。
โทเซนตี อ่ะเจ็ดหมื่นนะครับ อันนี้คือ damage รวมนะสามคนที่โดนไป ก็ค่อนข้างแรงเลย อ่ะโทชิโร่ตีไป อ่ะ อ้าว combo หลุดนะไม่เป็นไร อ่ะค่าค่าตัวปัญหาไว้ได้แล้วนะครับ
今すぐ治療します。
その花の咲く君の
ทีนี้เดี๋ยวเอาเคมจิ buff คีไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะได้ skill หรือเปล่านะ
波動の五十八。
อ่าโทชิโร่ตายไป โอเคไม่ได้ skill นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูให้อ่ะตัวนี้ buff คีไปนะครับ อิจิโกะแปะเลือดไหลอ่าอิจิโกะตีติดคีนะครับ อ่าแล้วก็ แหมขี้โกงจริงๆเลย จะได้ รีวิวไหมมารีวิวโทเซน อ่าเดี๋ยวดูโทเซนเอาโทเซนเปิดเลยนะครับโทเซนตี นี่ครับผมตีติดคีไป ก็ยิ่งตีติดคียิ่งแรงนะครับ แถวหลังเนี่ยผมก็แนะนำประมาณนี้เลยก็จะเป็นเคมปจิตัวแจกฟรีนะครับเอามา buff คริอิจิโกะยืน buff ให้เพื่อนตีศัตรูเลือดไหลแรงขึ้นอ่ะ
私のこの目に映るの。
นี่เลยทีม combo นะครับแล้วก็อาโทชิโร่เนี่ยเป็นตัว buff ให้เขาเนี่ยตีสายแทงได้แรงขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวฟรีล้วนๆเลยโทชิโร่แจกฟรีเจ็ดวันงินเก็บเศษจากการเปิดตัวละครก็ได้ฟรีรันงิคุแจกฟรีจาก login นะครับ อ่าเคมปจิ ก็เป็นตัวแจกฟรีนะครับจากที่เราอัพพลัง แล้วก็ไอ้เจ้าอิจิโกะตัวนี้ก็เป็นตัวละครแรกนะครับมีแค่โทเซนที่ถ้าเราได้มาก็นี่เลย ปั้นมาเป็นตัว damage หลักได้อีกตัวหนึ่งนะเพราะว่า ถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้เติมเอาเบียคุยะเนี่ย ตัว damage ที่จะเป็น damage แถวหลังเนี่ย
鈴虫追
มีน้อยมากๆนะครับ
閻魔
อ่ะก็จะมีใครล่ะที่เป็น damage แถวหลังได้มีแค่ ซุยฟงอ่ะที่เป็น damage แรงๆนะมีซุยฟงแล้วก็มียาจิรุยาจิรุนะครับที่เป็น damage หมู่ ก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะสำหรับคนที่คิดว่าจะปั้นโทเซดีไหมหรือว่า กำลังเปิดเพิ่งได้มากำลังลังเลอยู่นะครับโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปรีวิวโทเซนคาตาเมะนะครับ สายโจมตีแถวหลังสายล้วงนะครับสาย debuff ได้หมดเลยสาย buff ให้เพื่อนด้วย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปรีวิวนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ อ่าแล้วก็ใครที่เป็นสายฟรี อย่าลืมดองหยกรอซุยอ่ารอชุนซุยแล้วก็รอปู่ยามะกันด้วยนะครับอย่าเอาไปเปิดเล่นจนหมดเพราะว่า เขาใกล้จะมาแล้วนะครับอีกไม่เกินสิบห้าวัน ชุนซุยก็จะมาแล้วก็ อ่ะกลางเดือนหน้านะครับกลางเดือน ต่อไปเนี่ย ปู่น่าจะมานะครับ ก็บริหารการใช้หยกกันให้ดีๆ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ